ส,ส,สบายดีพี่น้องแต่สบายดีนะลูกดูดวชูดูไวดูไวดูลูกดูเอ๋ชอบตัวมาสิไอศครีมกับน้องบอลเรา เอาหวงแบบอะไรลูกไม่ๆเออเอาหนึ่นองบอลมัอันนี้ซื้อ้ผ่อซื้อให้บอเต้ซื้อให้บอเต้เดยพี่้องด้ยาจะิลูกลูกแม่่อซื้อไปให้้วอะไรไผ่ จะระหว่างค่ะอ๋บัวงไม่ใช่หว่งถามบาก็เยไอันก็แ้วก็เคยบอกไล่อันคนจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องของอออโต้ก็จะเป็นแบบนี้ของน้องบอลก็้องออโต้สัือนกัรทีกน แล้วใครจะดับ่ะยช่ไหมอืมจะควบก่อนแม่ โดนมากินเถอเบิ่อพามาดุพี่ั้งแต่ตอนนั้นแหละคนพาลูกมากินพี่น้องครับมาตอนนี้เนาะพีนน้องนาะแต่คลิปก่อนะพี่น้องฮอดบ่เดือนพี่นอ้อ,บบอ,อ,นองโดน,น,นกินเถอ่จ้างเลยจังน,น้ำบ๊น้ำมดน้ำแดงกินน้ำนองเยอะ

พอพิเครับนองตโตนัง้ายอย่มัดกลองนึ่งมังมดกลองนึ่งเพลงครับมันเปิดไปด้านซมี้ออพอดีพังพอดีอดนี่เนาะตัวังร้ายลนัายคนมันนอง tak di dalam kau, mungkin di luar. Muka apa? Kalau di dalam, tak, di luar. Muka apa? Kalau di Kalau คนนเนี่ยอกู้มันดนพาเด็กๆมากินเธนังอย่นอกห้องกบไ้กินตลอดก็เหนอยเลยแต่คำ่บมันคืีกเล้ก็ม

มอเอร์ไซคอุ้มเาปั๊นอกนั่งคิดเองเรก็จับพี่น้นงโตอารวะอันนี้โตเกิดลงเต็มเลยนะ คไอ้คนเลยคือแ um. รงใจเองคนเลยคึอแหนมาให้นั่นแหน่ดตีมันออกต้องหยุดืหยดตีนออกอกจ้ะคือดตมอทรขอบเล็กอันนี้ระบาขอบโตอันนี้บาเลามาเบิงมัตีอง อภิเวมาพีชโอ้ตายตัวพ่อไปจังไห้ตวพ่อจังไห่แต่ไห้ว่าอ้ยยน้อยเหนียมาแล้วแบ่น้องยตินน้อโตติ๊บโตแบบ บยวายมากินนี่ล่ะแม่แม่หอามือจกอันนี้่ะนจะเอามือจกโอามือจกใใส่บ่วงบ่ใส่มือลูกบ่ใส่มือออโดดลงนันโดดนะกระโดดลงตงใส่ีโตีนโต๊นี่บาตีนน สิบแปดไม่สิ

อุ๊ันนี้อา้ามาลงมาแล้วตัดนะไปเลยเด็กน้ <desserts> องเด็กพิเด็กน้งเด็กพอกับิาพี่น้องไปายนี่น้องบ้าบ้าบ้า